กระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกนั่นเองนะคะ คือยังไงซื้อมาใบนี้เอกมองว่าไม่มีทางนอนตู้หรือว่าติดตู้แบบโดยที่เราแบบไม่ใช้แน่นอน สายจุสายแบกบ้านแบกรถสายแบบบ้าหอบฟางอะ เหมาะเลย
ราคามันก็ยังแบบไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นอืม
ก็ไม่ได้ไปไกลมาก อย่าไปไกลกว่านี้แล้วเอาจริงไปไกลกว่านี้นี่ก็ไม่ซื้อค่ะ
ก็ ไม่เออ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอกอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ตรงตามชื่อคลิปแล้วหนึ่งนะ เพราะว่าเอกเนี่ยจะทำการมาแนะนำนะคะสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกนั่นเองนะคะ เผื่อว่า
เพื่อนๆที่กำลังเข้าสู่วงการแบรนด์เนมหรือว่าคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ว่าเฮ้ยกระเป๋ารุ่นไหนแบรนด์ไหนใบไหนควรแบบจะต้องเป็นใบแรกมีความคุ้มค่าอะไรใดๆนั่นเองเนาะ
และจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเอกขอแบ่งออกเป็น2 section ด้วยกันเนอะ section แรกก็จะเป็นของเอกเอง แล้วก็ section ที่2เนี่ยจะเป็นของเพื่อนๆของเอกเองนะคะ และเรียกได้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมทุกใบ
ที่จะเอามาพูดเอามาเมาท์มอยเอามาป้ายยาในคลิปนี้เนี่ย
ผ่านการใช้งานมาหมดแล้วนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของเอกแล้วก็ของเพื่อนๆเอกนั่นเองนะคะ ก็ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้เอกเอาไว้ก่อนเลยเนอะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยเดี๋ยวเอกขอมาเริ่มกันในส่วนของเอกกันก่อนเลยนะคะ และสำหรับใบแรกก็ต้องเป็นใบนี้แล้วหนึ่งและเท่านั้นนะคะ ก็คือตึดึง Celine รุ่น luggage ใบนี้นั่นเองนะคะ ทำไมเอกถึงเลือกใบนี้ให้เป็นใบแรกเนาะคือพูดเลยนะว่ากระเป๋าใบนี้ก็เป็นกระเป๋าใบแรกของเอกเหมือนกันนะ แล้วบวกกับว่าน้องเนี่ยปีนี้ค่ะ อายุก็เข้าสู่ปีที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ให้ดูสภาพก่อน คือมันอาจจะไม่ได้แบบว่ากริบเหมือนตอนที่ซื้อมาครั้งแรก แต่ overall โดยรวมอะเอกมองว่ามันก็ยังใหม่อยู่อะคือใหม่พอที่จะแบบหยิบขึ้นมาใช้ได้โดยแบบไม่ต้องคิดอะไรอะเนาะไม่ว่าจะเป็นรูปทรงเห็นปะทุกคน ทรงมันก็ยังแบบไม่ย้วย ไม่หอย ไม่ห้อยแต่อย่างใดเนาะหรือแม้แต่พวกยาแนวก็ยังมีความใหม่ อยู่ ยังไม่แตกไม่ลอก ไม่ยุ่ยไม่อะไร คือเรียกได้ว่ายังกริบเหมือนเดิมเลยอะค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังแบบมีไอเดียหรือกำลังเล็งอยู่ว่าเฮ้ยใบนี้ควรแบบเป็นใบแรกจริงๆไหมอะ confirm แล้วก็แนะนำมากจริงๆว่าควรตามจริงๆนะ เพราะความจุก็คือดีมากเนาะขนาดไซส์ของเอกอะค่ะเป็นไซส์ macro เนาะคือมันไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุดของ Celine รุ่นนี้อะแต่มันสามารถที่จะจุในสิ่งที่เอกรู้สึกว่าเอกต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแบบ
วันที่เราอยากจะไปคาเฟ่หรือว่าวันที่แบบเราอยากจะแบบไปทำงานมันก็สามารถใส่พวก MacBook ได้เหมือนกัน
คือเรียกได้ว่ามันสามารถที่จะเป็นแบบ everyday bag ได้เลยอะค่ะ แต่อันนี้ก็ต้องขอพูดตรงๆเนอะว่าใบนี้ค่ะด้วยฟังก์ชันการใช้งานของเขาว่าเขาอาจจะไม่ได้มีสายแบบ shoulder มาให้หรือว่าสาย cross body มาให้อะไรอย่างเงี้ยเนอะมันก็เป็นการถือได้อย่างเดียวหรือว่าคล้องแขนได้อย่างเดียว อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบอีกฟังก์ชันหนึ่งอะเอกก็จะแนะนำเป็นในส่วนของ belt bag ก็จะดีกว่าเนอะแต่เอกยังไม่เคยใช้ก็เลยอาจจะมาพูดอะไรเยอะไม่ได้เนอะแต่เอกเชื่อว่าเดี๋ยวในส่วนของ part ของเพื่อนเอกอะเดี๋ยวมันจะต้องแนะนำ belt bag กันแน่นอนนะทุกคน และสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมใบที่ 2 นะคะ ที่จะทำการมาแนะนำนะคะ ก็คือตึดึง Goyard รุ่น St. Louis นะคะ เป็นทรง tote bag แบบนี้นะคะพูดเลยใบนี้ สายจุสายแบกบ้านแบกรถสายแบบบ้าหอบฟางอะ่ะ เหมาะเลยใบนี้ เพราะว่าพื้นที่กว้างๆของเขานะสามารถที่จะ
จะโยนอะไรก็โยนจะใส่อะไรก็ใส่จะยัดอะไรลงไปก็สามารถยัดได้ทุกคน
เพราะความจุนี้ก็คือโอ้โห ที่สุดจริงๆเนาะแล้วก็ใบนี้เนี่ยเป็นอีกใบหนึ่งเลยค่ะทุกคนที่เอกเนี่ยก็ชอบใช้นะคะไปทำงานสามารถใส่แบบ MacBook ได้ happy กับความจุเลย แล้วก็ใบนี้น้ำหนักค่ะค่อนข้างเบาเลยคือเบาเบามากๆอ่ะนอกจากว่าเราใส่ของเยอะก็คือหนักแต่เพียวๆของน้ำหนักกระเป๋าใบนี้ happy มากนั่นเองนะคะใช่แล้ว แล้วก็ความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งเนาะคือซื้อกระเป๋าใบนี้มา ก็เหมือนแบบได้กระเป๋าอีกใบหนึ่งเพราะว่าเขาอ่ะจะมีกระเป๋าใบเล็กแบบนี้ค่ะ ให้เอาไว้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอาออกได้ค่ะทุกคน เอาไว้ใส่แบบเหรียญใส่สตางค์ใส่บัตรอะไรต่างๆ ก็ได้เลย เพราะปากของเขาก็คืออ้ากว้างมาก คือไม่ได้เอามาไว้ประดับแบบแอบแออันนี้ก็คือชอบเหมือนกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าพูดตรงๆจากใจเลยนะ ใบนี้ค่ะมันเป็นของ Goyard เนาะมันก็ราคาแบบหลักหมื่นนะมันค่อนข้างแพงเลย คือถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากจะได้แบบความจุแบบนี้ แล้วก็ทรงรูปแบบแบบนี้อ่ะเอกแนะนำอีกใบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นใบที่ 3 เลยแล้วกันเนาะก็คือ Toryburch นั่นเองนะคะ เป็นทรง tote bag เหมือนกัน ซึ่งใบนี้เอกก็คือเคยใช้มาเหมือนกันนะ คือใบเนี้ยที่เอกจะมาแนะนำเพราะว่าเอกอะชอบตรงที่ว่าหนึ่งเลยอะคือราคาของเขาเนี่ยถูกกว่า Goyard แบบหลายเท่าอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ด้วย material ของเขาอะค่ะ ตอนนั้นที่เอกใช้เป็น tote bag แบบรุ่นแรก ๆ เลยอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนเป็นหนังใช่ปะสามารถโดนน้ำได้ เออ คือเป็นกระเป๋าที่สามารถโดนน้ำได้ คือทนแดดทนลมทนทุกอย่างอะจริงๆเนอะแล้วบวกกับว่าด้วยสายของเขาอะค่ะ สายที่เขาจะทำการ shoulder แบบนี้ค่ะ มันจะยาวกว่า Goyard นะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลามันสะพายอะค่ะ มันจะไม่ติดแขนนะสำหรับคนที่อาจจะแขนใหญ่อะไรแบบนี้ เพราะอย่าง Goyard อะค่ะ ของเอกก็ยังมีติดอยู่เบาๆนะ แต่ไม่ได้ติดแบบแน่นขนาดนั้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ก็มีดีกว่าตรงที่ว่าข้างในของกระเป๋า Toryburch อะค่ะ เขาจะเป็นหนัง เพราะฉะนั้นนะเรื่องความทนทานนะเอกว่ามันจะทนทานกว่า Goyard เนอะเพราะอย่างของ Goyard อะค่ะคือพูดเลยว่ามันเป็น canvas ใช่ไหมมันก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับเรื่องแบบความสกปรกง่ายเพราะว่าแบบ canvas เนอะมันโดนพวกแบบน้ำที่แบบเป็นพวกสีๆไม่ได้พวกน้ำแดงหรือพวกหมึกอะไรเงี้ยมันจะแบบเป็นคราบฝังลึกนั่นเองนะคะเอกก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเนาะชอบราคาที่น่ารักอะเอกแนะนำไปฝั่ง Toryburch แต่ถ้าใครอยากได้แบบความ luxury ขึ้นมีความแบบแพงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำ Goyard รุ่นนี้นั่นเองนะคะอ่ะก็มี2ใบ นะคะให้เลือกละกันเนาะและสำหรับใบที่4นะคะก็คือ เป็น Prada Hobo เนอะหรือว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยจะเป็น Prada Re-Edition นั่นเองนะคะซึ่งใบนี้ขอพูดเลยว่าอาจจะไม่ได้มีมาโชว์ให้ทุกคนดูนะเนื่องจากว่าเอกเนี่ยทำการขายไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นที่เอกใช้อะค่ะเอกใช้เป็น Prada Vintage นั่นเองนะคะคือใบนี้ที่เอกอยากจะมาแนะนำเนี่ยเพราะว่าสายลุยค่ะทุกคนสายลุยเนี่ยคือเหมาะมากๆเลยเนาะเพราะใบนี้เนี่ย material ของเขาเนี่ยเป็นไนลอนนั่นเองนะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนอะว่าไนลอนเนี่ยมันค่อนข้างทนมันสามารถโดนแดดโดนลมโดนน้ำก็ได้เนาะและบวกกับว่าทนต่อสิ่งกีดข่วนมากๆเลยคือถือว่า love มากสำหรับคนที่ใช้กระเป๋าไม่รักษาเนี่ยก็ต้องเป็นใบนี้เนอะและที่สำคัญเอกมองว่าใบนี้เนี่ยค่ะเขามีหลากหลายสไตล์ให้เราเลือกเนาะเพราะเขามีหลายสีเหลือเกินสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีส้มอะไรต่างๆหรือถ้าใครแบบมาสายแบบ luxury หน่อยเขาก็มีในส่วนของความเป็น glitter หรือว่าความเป็นเพชรวิบวับอะไรก็มีให้เลือก option หลากหลายแล้วก็ใบนี้เนี่ยอย่างฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า shoulder ใช่ไหมก็สายของเขาเนี่ยเอกมองว่าค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะสามารถแบบ shoulder ได้เลยคือไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าแบบเป็นคนแบบอาจจะแขนใหญ่อะไรเงี้ยจะไม่สามารถ shoulder ได้ไม่ค่ะทุกคนคือเขาสามารถ shoulder ได้นั่นเองนะคะพูดเลยเนาะว่าเหมาะนะคะสำหรับสายลุยแล้วก็สายแบบไม่เน้นแบกบ้านแบกรถแต่ก็ต้องใส่ของได้ก็ใบนี้ก็ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะคะ และนี่นะคะก็คือ
กระเป๋านะคะสีรุ่นสีใบสีแบรนด์
นะคะที่เอกเนี่ยทำการมาแนะนำนะคะในส่วนของ section ของเอกเองนะคะยังไงเดี๋ยวไปต่อกันในส่วน section ของเพื่อนๆเอกกันต่อเลยเนาะปะเริ่มเลย มาทุกคนทีนี้ก็มาอยู่ใน part ของเพื่อนเอกกันบ้างนะคะเอกอยู่กับ
กวางค่ะ
บอมค่ะ
เริ่มเลยกระเป๋าใบแรก
เริ่มเลย โอเค นี่เริ่มใบแรกจะใบนี้
ว้าว
ตึดึง
อันนี้เป็น Ysl Walk 7.5 นะคะ จริงๆ รีวิวเคยรีวิวไปแล้วเนาะ
Favorite เมื่อ2 ปีที่แล้ว
2 ปีแล้วเหรอ
อ่า
นานมากๆแล้ว
นานอยู่นะ
อุ๊ย ใครอยากดูไปตามอีกรอบหนึ่งย้อนหลัง
ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะเพราะว่าคือ
อืม
บางทีแบบเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเราอยากแค่แบบใส่พาสปอร์ตใส่บัตรหรือแบบของนิดหน่อยโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็ยังใช้ใบนี้ได้คล่องตัวดีแล้วก็เหมือนสมมติจะไปงานก็คือเก็บสายแล้วถือเป็นคลัชอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
เออ
ก็ยังได้หลาย use case แล้วก็พอเป็นสีดำกับอะไหล่เงินเนี้ยก็
เออ
match ง่ายนี่ก็เลยรู้สึกว่ายัง
อืมใช่ใช่
favorite อยู่ที่สำคัญคือดูสภาพ
ใหม่
ก็ยัง
ยังใหม่อยู่นะจริง
นี่คือใช้แบบสมบุกสมบัน
นี่ทุกคนให้ดูใกล้ๆเลย
ๆใหม่มาก
คือ ร่องรอยคือไม่มีเลยค่ะใช้มากี่ปีละ
เออ 4 ปีประมาณนั้น
ประมาณ 3-4ได้แล้ว
เออ 3-4 ปีทุกคนให้ดูดีๆเพราะว่าจะบอกว่าใบเนี้ยหนังของเขาว่ามันจะเป็นหนังวัวใช่ปะแ
ใช่
อืม
ต่เขาจะทำให้มันมีความ grain หรือว่าจะเป็นสไตล์แบบเหมือน
อืม
Chanel Caviar อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความ
อืม
grain อะเวลาแบบเจอแรงขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ค่อยเป็นรอยอะ
อืม
ให้ดูอีกรอบนึงเห็นปะทุกคนว่าแบบ
เลิศ อันนี้เลิศจริง
ใช
นี่คือ 4ปีอะแต่
่ ก็ยังดูใหม่อยู่
ดี
นี่จ้ะเออแล้วก็ยานงยาแนวก็คือยังกริบเหมือนเดิมทุกคน
ใช่แล้ว
ที่สำคัญน้ำหนักเบาไม่หนัก
เบา
อ่า
เลยไม่ปวดไหล่
มาก
ใช่ก็เลยเวลาเดินทางต่างประเทศอ่ะก็ยังพกใบนี้ไปด้วยตลอด
ด้วย ใส่ YSL ค่ะ
อ่
YSL
โรเซ่แล้วหนึ่ง
า ยา ลาอ่า
อ่าโอเค
มีใบไหนอีกไหม
มี
อ่ะเอามันเหรอ
อันเนี้ยจะเป็น
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้โอเค
เรียกว่าเป็นคลาสสิกละกันเป็นรุ่นที่แบบชอบก็คือตึ้ง
เออ เออตึดึงเห็นไหมทุกคนตามที่เอกได้บอกไปตอนที่เอกพูดเลยว่า Celine belt bag เอกไม่ต้องพูดเลยเพราะเพื่อนเอกอะเอามาแนะนำทุกคนแน่นอน
ใบเนี้ยเป็นใบที่เล็งมานานแล้วรู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกมีความแบบ
อืม
timeless แล้วมันก็ดูใช้เป็นแบบ work ได้ออกไปข้างนอกได้ดูไม่เอะอะตะโกนแบบโลโก้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม เออเออ
ดีไซน์แบบเรียบๆแต่ว่าสวย
จะสวยแล้วก็ดูรู้ว่ายังไงก็คือเป็นทรง Celine แน่นอน
ใช่
ใช่ก็จะเป็นอันนี้ Celine Belt Bag
ซึ่งเหมาะ
เออ
อันนี้จะเป็นไซส์มินิค่ะ
กับนางมาก
เป็นไซส์มินิทุกคนแต่พูดตรงๆว่าไซส์มินิอ่ะ
อืม
ทุกคนคิดว่ามันเล็กหรอด
มันเริ่มนะมัน
ู
เป็นมินิไม่จริง
เริ่ม
อ่ะลุคแบบกรุบกรุบ
มันเริ่มจริง
กรุบกรุบ
นี่บเริ่ม
เนี่ยเออ
เบอร์เริ่ม
ความจุก็คือใครจะใส่ iPad หรือว่า
ใส่ได้
อะไรใดๆทำงานก็คือใส่ได้นะคะทุกคนนี่
ใส่ได้นี่
ถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้วแบบสไตล์ Celine เนาะสีของเขามันก็จะมีความคลาสสิก
ใช่
match ได้กับหลายลุคหลายสไตล์อยู่แล้วคือเรียกว่า
อืม
ถึงนะตอนนี้ราคา Celine ในความรู้สึกอีกอะมันจะขึ้นแล้วมันจะแพงขึ้นอะแต่เหมือนเราซื้อมาแล้วว่ามัน mix and match ได้หลายลุคแล้วมันก็ timeless คือต่อให้ผ่านไป 10-20 ปีอะเอามาใช้มันก็ยังคลาสสิกอยู่เรียกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนในความรู้สึกนี้นะแล้วก็
อืม
belt bag อะอีกอย่างหนึ่งคือใครๆอยากจะถือใครๆอยากจะ
อืม
cross body เออหรืออะไรเขามีสายให้ด้วย
ฟอใช่
อ่า
พูดอย่างเงี้ยต้องซื้อแล้วนะ
ใช่ใคร
สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าแบบ belt bag ดีไหม
ซื้อดีไหม
เอาจริงเชียร์
ไปตามเลย
Celine lover จริงเพราะใบนี้ก็คือ Celine เหมือนกัน
celineluggage สุ
ใช่
ด
เนี่ยรู้สึกว่าตอนแรกอะลังเลระหว่างสองรุ่นนี้ใช่ไหมเพราะว่าแบบ
เออ
belt bag ก็ชอบ แล้วรู้สึกเข้ากว่า
เออ
luggage เนี้ยก็ชอบเหมือนกัน
ก็ซื้อไปเลย
แต่ว่าเราได้น้องคนนี้มาก่อน
เออ
แล้วน้องคนนี้เพิ่งได้ตามมาใช่แต่ว่าสิ่งที่ชอบของใบเนี้ยคือมันง่ายตรงที่มันแบบเปิด
เออ
เปิดได้
แล้วมัน
เปิดได้เลยใช
เลย
โยนของทุกอย่างได้เลยคือเนี่ยน้องจะมีความแบบฝาพับแบบบางทีก็
่
อ่าอ่า
ใส่ต้องเกรงใจให้น้องติดตะขอได้ด้วยหรือ
เออ
เออ
บางทีต้องแบบจะเปิดตะขอแต่ใบนี้ก็คือกางแล้วก็โยนทุกอย่าง
อืม
ใช
ลงไปได้เลย
่
จบ
คือเอาง่ายคือเป็นกระเป๋าที่แบบสิ้นคิดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะอยากใส่อะไรใส่อยากโยนอะไรโยนจริง
อยากโยนอะไร
อืม
เพราะว่ามีพื้นที่คือกว้างมากทุกคนละเอาจริงตามที่เอกได้บอกไปนะว่าของเอกอะเป็นรุ่น
โยน อ่า
canvas ใช่ปะน้ำหนักคือมันก็จะเบาใช่ปะซึ่งอันนี้material
อืม
คือเป็นหนังนะคะทุกคนในความ
ก็เบานะ
ใช
รู้สึกเอ่กอะไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ว่าโอเคยอมรับว่า
หนักกว่า
มันหนักกว่าของเอกอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้หนักถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โห
อ่า
ใส่ของแบบ on top on top ไปแล้วอะแล้วแบบโอ้โหเมื่อยหลังปวดหลังหรือว่าต้องเข้าร้านนวดอะเออมันไม่ขนาดนั้นนะในความรู้สึกเอกอะ
อืม อืม ช่วงนี้ก็เลยใช้น้องคนนี้บ่อยสุด
อืม
เนี่ยดูคุณภาพหนังดิทุกคน
มันเลิศ
คือมันก็ยังแบบว่าเนียบยังตึง ยังไม่ค่อยมีรอยสักเท่าไหร่นะ คืออย่างรอยแบบรอยหนังอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็มีตามแบบรอยพงรอยพับเป็นปกติของทรงที่มันจะต้องแบบพับเพิบอะไรอยู่แล้วอะแต่หมายถึงว่าทรงที่มันตึงอะมันก็คือตึงมันก็คือยังไม่นิ่มเออ
ยังไม่นิ่มเลยยังแบบอืม
อืม
แล้วหูก็คือไม่ตกนะคะ หูก็คือแข็งยังไงแข็งอย่างนั้นนะคะ
ไม่โต
ทุกคน เออ ต่อมาของเยบอม
เริ่มมา
เอามาแค่ใบเดียวเป็นตัวพ่อตัวแม่สุดๆปังมาก
ใช่ละ ซึ่งปังมาก
อ่ะ
<laughs>
หนึ่งสองสามตึดึง
นี่ค่ะจึง Tory Burch นั่นเอง
Tory Burch คือสำหรับ
เออ
Tory Burch เอาจริงๆปะเป็นแบรนด์ที่แบบราคามีความย่อมเยาแล้วก็มีความที่แบบน่ารัก
ย่อมเยา
เรียกว่าแบบสตาร์ทอัพก็คือสามารถแบบเออซื้อมาใช้ได้อ่ะ
อืม เอ้ยใช้ได้ ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้นะจริงๆแล้วแบบนี้เลยอ่ะเออ
จริงใช่เพราะว่าทรงอันนี้มันเป็นทรงแบบ
อ่า
camera bag อะที่แบบว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบใช้ทรงนี้เพราะผู้ชายไม่ค่อยพกกระเป๋าแบบ
ใช่ อืม
เยอะแยะอยู่แล้วของข้างในอะไรเงี้ยเรียกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากแบบผู้ชายหรือว่า LGBT ที่แบบว่า
เยอะมากเออ ใช่
อ่า
แต่งตัวบ่อยๆ ก็ใช้ได้
ใช่รู้สึกว่าอันนี้ได้เลยแบบใส่ street อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย
ที่สำคัญอะกระเป๋าใบเนี้ยอายุแบบการใช้งานอะก็เรียกว่าแบบนาน
สาม
มากๆ
3-4 ปีได
สี่
้
สี่แล้วนี่ว่าสี่แบบ
อะไรสี่ปี
เกินสี่แน่นอน
สี่เกือบ5 ปีแล้วอะทุกคน
เออ
ซึ่งอ่ะให้ดูก่อนเนอะว่าแบบ material อะค่ะทุกคนมันก็จะแบบเป็น canvas ใช่ปะ
อืม
ลายก็คือไม่แตกทุกคน
ใช
เพราะว่าลายเนี่ยเห็นปะสกรีนมาอย่างชัดเวอร์แบบไม่ลอกไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบอย่างยานงยาแนวอะไรอย่างเงี้ย
่
ก็ยังกริบอยู่อะคือเรียกว่า
อืม
ใช่
เป็นกระเป๋าที่เอกรู้สึกว่าตอนเห็นบอมใช้อะยังแบบเฮ้ยมันเป็นคนใช้ของอะสมบุกสมบัน
ซื้อ
เออ
คือแบบ
มาใช้จริง
จริงซื้อมาใช้จริงๆซื้อมา
ซื้อมาใช้จริงๆอะ แต่
ๆอ่า
ใช้อ่ะ
ว่าแบบ สภาพก็คือยังเป็นอย่างเงี้ยคือยังดีอยู่
ใหม่ใหม่กริบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเอาพูดตรงว่าอย่าง canvas ยังไงมันก็แบบดำมีฝุ่นมีเกาะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเป็นปกตินั่นแหละ เออ แล้วเห็นกระเป๋าทรงแค่เนี่ยทุกคน
อืม
มันใส่ได้เยอะมากนะเว้ยจริงๆ
นี่จ้ะ ทุกคน
ใส่ได้เยอะมากเยอะแบบเยอะมาก
จริง
เยอะมากโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็คือสามารถใส่ได้นะคะ
จริงๆใช่
ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะกระเป๋าเล็กถึงขั้นใส่ไม่ได้หรือเปล่าเออสามารถใส่
จริง
ใส่ได้
ได้เป็นว่าทุกคนแนะนำนะสำหรับ Tory Burch คือเรียกว่า
ใช่แนะนำ
ราคาน่ารักถึกทน และเพื่อนคนสุดท้ายที่เอกจะทำการมา ให้มาป้ายยาให้มันแนะนำนะคะทุกคนก็คือ
อืม สบัญงานนั่นเองค่
เออ
ต้องมีท่าประจำ
ถูกต้องอ่ะเริ่มเลยว่าใบไหนที่อยากจะป้ายยาแนะนำ
อ่ะ ใบ แรกที่งานจะมาป้ายยาขอเป็นใบนี้แล้วกันค่ะที่เคยพูดไปแล้วในช่องเอก
เออ
คือใบนี้คือไม่รู้มัน discon ไปยังแต่คือที่จะมาแนะนำมาเพราะว่าโดยส่วนตัวใช้น้องมานานมากแล้วแล้วคือสภาพน้องก็ยังคือไม่ได้เป็นทรงไม่ได้ย้วยมากขนาดนั้นแต่คืออยากจะบอกว่าข้อดีของน้องก็คือถึกทนจุของได้เยอะอาจจะมีน้ำหนักที่หนักไปหน่อยเวลาใส่ของเยอะๆแต่คืออยากจะบอกว่ามันสามารถจุของได้แบบเยอะมากทุกคนจริงๆแต่คือแบบ
อืม อืม เออ
คือมันค่อนข้างทนจริงๆมันไม่เป็นรอยแล้วเวลาโดนฝนอย่างเงี้ยมันสามารถแบบโดนฝนได้แล้วแบบมันไม่ต้องเป็นห่วงมากขนาดนั้นนะอันนี้คือใช้งานจริงๆ
เออ เก็บ feel เพ ราะเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า texture ของเขาอะหนังของเขาอะมันจะมีมันคือหนังวัวหรือหนัง calfskin เนี่ยแหละแต่ว่าเขาว่าจะมีแบบ texture ที่ทำให้มันดูมีความแบบเป็น grain อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็บอกไปตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วว่าถ้าเป็น
ใช่
grain อะมันจะค่อนข้างทนทานต่อพวกแบบแรงขีดข่วน
ไม่ต้องดูแลอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นหนังเรียบอะจิกนิดนึงอะเป็นรอยแล้วอืม
ก็คือแล้วแบบเหมือนอันเนี้ยคือช่องอ่ะมันค่อนข้างเยอะก็คือมันจะมีช่องด้านหลังทุกคนนึกออกปะมันจะมีช่องที่เก็บของก็คือแล้วก็ข้างในก็คือจะมีช่องอีก
อืม
ทุกคนนึกออกไหม
เอออยากใส่อะไรใส่อะยัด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 ไปเหอะเอาจริง
คือ ใช่งานก็เลยรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะคุ้มราคาเลยแนะนำเลยใบเนี้ยเลยแบบยกมาแนะนำเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าถามว่าตอนนี้ราคามันไปไกลแล้วถ้าใครที่แบบลังเลอยู่ก็แนะนำให้รีบไปตามน้องนะคะเพราะว่า
ซื้อเลยอย่าคิดเยอะซื้อเลย
อย่าคิดเยอะจริงอันนี้คุ้ม
จริง
อ่ะใบที่สองนะคะทุกคนใบที่สองที่งานจะมาป้ายยาก็คือจะมาใบก็คือใบนี้นั่นเองก็คือเป็นอะไรนะรุ่นนะ
เออเป็นรุ่น shopping tote ประมาณนี้ค่ะรุ่นนี้
ก็คือใบเนี้ยที่ยกมาป้ายยาจริงๆแล้วอะตอนที่พี่สาวจะซื้ออะไม่ได้แนะนำว่าต้องซื้ออะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
ว่าต้องซื้อ ดูไร้สาระดูแบบเอาตรงๆนะดูสิ้นคิดอะทุกคนเพราะว่ามั่นคืออะไรมันคือทรงแค่นี้แล้วก็ texture แค่นี้เลยเป็นถุงช้อปปิ้งแบบเดือดๆดาๆแค่แบบ
ดูไร้สาระดู ใช มันเหมือนเป็นถุง ใช่
สกรีน Balenciaga แต่ทำไมคะเป็นหมื่น
ใช่ ใช่แต่
งง
ใช่ไหมงงเหมือนงานก็งงเหมือนกันแต่ที่ยกมาป้ายในวันนี้เพราะงานรู้สึกว่าราคาน้องกับการใช้งานอะรู้สึกว่ามันไปในทิศทางเดียวกันได้ง่ายเพราะว่ามีอีกใบค่ะทุกคน
เออ อืม
อ่ะอันนี้อาจจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่คน
เออ เป็น season
อัน
seasonal
ใช่อันนี้เป็น seasonal ก็คือเลยแบบยกมาให้เห็นภาพว่าเนี่ยทุกคนมันใช้งานได้จริงๆดูขอบมุม
ใช่
ทุกคนดูแบบดูขอบมุมนะอันเนี้ยใช้งานน้อยกว่าเพราะเป็นสีขาวแต่อันเนี้ยคือใช้งานได้แบบจริงๆคือถ้าทุกคนแบบใครนึกภาพไม่ออกอ่ะอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นถุง
อืม อืม ถุงช้อปปิ้ง
มันเป็นถุงช้อปปิ้งที่มีแบรนด์ก็อย่างที่บอกไปว่า
ที่มีแบรนด์เธอก็มันมีแค่เนี้ยมันก็ต้องมีแบรนด์แล้วล่ะ
ก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยตอบโจทย์กับคนที่รู้สึกว่าแต่งตัวจะแบบเป็น street หน่อย
เออเป็น street
แล้วราคามันก็ยังแบบไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น
ก็ไม่ได้ไปไกลมากอย่าไปไกลกว่านี้แล้วเอาจริงไปไกลกว่านี้นี่ก็ไม่ซื้อค่ะ
ก็ ไม่จริงอะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานแบบเยอะๆละกัน
อืม จริง
ใบที่3ต่อมาแบบรวดเร็วนะคะ
สุดท้าย อืม
ใบนี้นั่นเอง
Gucci Horsebit ครับโกน
คนใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่ตอนที่ซื้อก็แอบคิดนานครึ่งปีอยู่เหมือนกันเพราะว่าแต่ตอนที่งานซื้ออะราคายังไม่ขึ้นไปถึงแสนกว่าบาทนะที่ซื้อเพราะว่าเราไปลองที่ช็อปแล้วลองสะพายแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันสะพายแล้วมันสวยว่ะ
เออ เออ เออ
นึกออกปะฉันสะพายแล้วแบบมัน
มันเหรอ
<chuckles>
มันสุดๆใครบอกว่ะ
ฉันสะพาย บอกเองฉันสะพายแล้วมันสวยว่ะก็เลยแบบอ่ะโอเคโดนน้องตกมา
เออ อืม
ซึ่งทีแรกตอนที่แบบแนะแบบปรึกษาเอกเอกก็ไม่แนะนำด้วยนะ
ก็ไม่แนะนำคือตอนนั้นที่ไม่แนะนำเพราะรู้สึกว่าเอาตรงๆนะคืออะลายมันอะค่อนข้างแบบเออวินเทจหรือเรียกได้ว่าเอาตรงๆคือมันค่อนข้างแก่แหละแต่ว่าเหมือนเอาจริงนะทุกวันนี้เหมือนพอมาดูดีๆอะด้วยความที่ลายของเขามันค่อนข้างวินเทจนะทุกคนมันกลายเป็นว่าสมมติถ้าซื้อตอนนี้แล้วแบบใช้ไปอีก10-20
อืม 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 เออ เออเออแต่ อืม
ปีข้างหน้า
อ่ะมันก็ยังอยู่อืม
มันก็ยังสามารถใช้ได้อีกเพราะว่ามันค่อนข้างมีความ timeless คือมันไม่ได้แบบวินเทจจนแบบ แก่ขนาดนั้นนะทุกคนแต่มันยังมีความแบบวินเทจแล้วก็มีความแบบคลาสสิกอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยรูปทรงเขาก็คือลด
อืมอืม ใช่ ใช่เพราะว่าอะไรอย่างคือมันสามารถแบบมันสามารถสะพายเป็น cross body ได้ใช่ไหมแบบนี้แล้วก็มันก็ยังแบบปรับสาย แบบนี้
ปรับสายสั้นให้แบบว่าเออ shoulder เก๋ๆบางทีแบบเอาตรงนะแบบบางทีออกงานแบบพวกงานตรงงานแต่ง
ใช่มัน ใช่
feel แบบว่าแต่งตัว
ใช่ใช่ใช่
boy ๆผู้หญิงใส่สูทอะแล้วแบบว่าของกับเนี้ยเธอ
เออ ใช่ได้นะเออจ้ะ
จ้าบนะจ๊ะอุ๊ยอีดอกจ้าบภาษาแบบสมัย
จ้ะ ภาษายุคไหนอะรู้เลยนะเออว่า
ยุคเก่า
Y2K ของจริง เนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ได้ทุกคนนึกออกปะคือแล้วอีกอย่างใบเนี้ยมันสามารถแบบพกไปทำงานได้แบบ cross body ก็ได้อย่างนี้ก็ได้คือแบบใส่สูทไปทำงานก็ดูเก๋ไปอีกแบบเออ
เออ มันก็ดูเก๋ดูชิคอะดูแบบผู้หญิงเท่
และ และอย่างอยากจะบอกว่าเห็นอย่างนี้น้องจุของได้เยอะมากทุกคนเพราะว่าดู
ๆเขาแยก section แบบดีนะทุกคนแบบอันนี้ที่ก็คืออ้ากว้างมากสำหรับใส่แบบอะไรที่มันหนาๆแล้วก็มีอันเล็ก
อืม อืม อืม
แบบแคบๆเอาไว้ใส่แบบพวกการ์ดพวกบัตรพวกแบบว่าอะไรแบบบางๆกรุบๆแบบ
อืมอะไรอย่างเงี้ยอืม ถ้าถามว่าใบแรกแนะนำไหมก็ถ้าใครชอบลายมันชอบลักษณะดีไซน์ก็เหมาะ
เออ จริงแบบมีคนที่อาจจะชอบความแฟชั่นขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันอาจจะดูไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเรียบๆ plain ๆแต่ว่าเธอเอาจริงฉันว่ามันคลาสสิกจริง
อืม อืม เรียบเรียบขนาดนั้นอืม จริงนั่นแหละประมาณนี้ที่งานยกมาก็มี3ใบค่ะ
ใช่อะก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการแบรนด์เนมนะคะแต่ที่สำคัญทุกใบอ่ะอยากให้ทุกคนไปลองก่อนเพราะว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนอะราคาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ได้แบบ
อืม มันไม่ถูกตอนนี้แบรนด์เนมแพงมากอืม
10-20 บาท เออก็ไปลองก่อนว่าเอ้ยใบที่เราอาจจะถูกว่าอาจจะรู้สึกว่าใช่แต่พอไปลองอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นทุกคนไปลองในช็อปดีกว่านั่นแหละค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบา
อืม ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เอกนะคะถ้าชอบจะได้มาบ่อยๆค่ะ
ย เออ